English on Tour ร่วม on tour โดย m i X The Next Peak บ้านสมัยนี้นะคะ จะให้ดีเนี่ยมันต้องมีห้องของน้องหมาโดยเฉพาะค่ะทาดา ชอบเลยไหมอ่ะพี่ป๊อปอุ๊อุ๊อันนั้นนะถูกใจถูกใจบ้านของน้องหมาเราเรียก dog house ใช่ไหมล่ะคะ พี่ป๊อปคอร์น is in the dog house อื้อหือน่าเอ็นดู คือน้องหมาเนี่ยอยู่ในบ้านหมาก็ไม่น่าแปลกอะไรนะคะ แต่ถ้าเราอยู่ในบ้านหมาอืมท่าจะไม่ดีละค่ะ เพราะว่า in the dog house เป็นสำนวนที่หมายถึงใครสักคนเนี่ยกำลังโกรธหรือว่าไม่พอใจเราอยู่ค่ะ เช่นเพิ่งทำแจกันแม่แตกไปอันนึงค่ะ I'm in the dog house. I'm in the dog house นุ่นงานเข้าแน่ ๆ ค่ะทุกคน ถ้ามัวแต่พูดแล้วลืมให้ขนมพี่ป๊อปเนี่ย I'll really be in the dog house นุ่นคงงานเข้าของจริงแน่ละค่ะอามาพี่ป๊อป ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณใหม่ m i X The Next Peak ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ